สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้เราจะพาไปทำบราวนี่ชาเขียวกันค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรแบบหน้ากรอบข้างในยังหนึบๆอยู่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มจากการร่อนแป้งกันเลยนะคะ แป้งอเนกประสงค์ 150 กรัม ผงชาเขียว 20 กรัม ร่อนเสร็จแล้วพักไว้ก่อนจ้า จากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมช็อกโกแลตกันค่ะ จะใช้ไวท์ช็อกโกแลตแบบ compound 100 กรัม แล้วนำไปตุ๋นรวมกับเนยเค็ม 120 กรัมค่ะ การตุ๋นช็อกโกแลตก็คือการนำช็อกโกแลตไปละลาย ซึ่งจะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำลงไปในหม้อพอประมาณ แล้วนำช็อกโกแลตไปไว้ด้านบน ไอน้ำจะทำให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ คนจนละลายเข้ากันดีแล้วค่อยยกลงนะคะ จากนั้นเราไปเตรียมส่วนผสมของไข่กันค่ะ ไข่ไก่ 2 ฟอง น้ำตาลทราย 160 กรัม ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตีจนน้ำตาลละลายและส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นนำไวท์ช็อกที่เราละลายกับเนยเค็มมาใส่ได้เลยจ้า พอตีส่วนผสมจนเนียนเข้ากันดีแล้ว จึงใส่แป้งผสมชาเขียวที่เราร่อนไว้ใส่ลงไปได้เลยจ้า เราจะใช้พายคนก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบเนียนประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหยอดลงพิมพ์กันค่ะ สูตรนี้ถ้าใช้พิมพ์ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 20 ถ้วยค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้พิมพ์เล็กกว่านี้ก็จะได้ปริมาณมากกว่านี้ค่ะ จากนั้นก็โรยท็อปปิ้งตามชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือเม็ดมะม่วง หรือจะเป็นลูกเกดค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ก่อนโรยท็อปปิ้งเพื่อนๆอย่าลืมไปเปิดเตาไว้ก่อนนะคะ เราจะวอร์มเตาไว้ 15 นาทีค่ะ ใช้อุณหภูมิที่ 170 องศานะคะ พร้อมเข้าเตาอบแล้วจ้า เราจะอบที่อุณหภูมิ 150-170 องศานะคะ ใช้เวลา 25-30 นาที อันนี้แล้วแต่เตาของเพื่อนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บราวนี่ชาเขียวหน้ากรอบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนตามนี้เลยค่ะ รับรองอร่อยฟินสุดๆเลยจ้า สำหรับสูตรและส่วนผสมเพื่อนๆสามารถกดดูได้จากสามเหลี่ยมใต้คลิปได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตาม MadamJane ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ